สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนแต่งหน้านะคะฉบับมือใหม่หัดแต่งนะคะมาเริ่มกันที่การทาเซรั่มนะคะเป็นเซรั่มของเคียโนนะคะเซรั่ม boosting ผิวลดสิวรอยใสหน้าใสคูณเจ็ดนะคะ จากนั้นนะคะลงรองพื้นนะคะรองพื้นเป็นของ Skin Fit นะคะรองพื้นเนื้อ matte บางเบาปกปิดสบายผิวนะคะ รองพื้นอันนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่ทำให้ผิวหน้าของคุณเนียนสวยนะคะเกลี่ยง่ายเนียนสนิทไปกับผิวเลยนะคะ ทำให้สวยเสมือนผิวจริงอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ มอบผลลัพธ์ที่ปกปิดความคุมมัน ไม่หมองช้ำระหว่างวันด้วยนะคะ เหมาะทั้งผิวมันแล้วก็ผิวแห้งเลยค่ะ สูตรกันน้ำกันเหงื่อติดทนตลอดทั้งวันเลยนะคะ ทำให้ลุคที่คนเห็นในตอนเช้าเนี่ยเป็นลุคที่อยู่กับคุณไปตลอดทั้งวันเลยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะใครถนัดใช้มือก็ใช้มือนะคะใครถนัดใช้ฟองน้ำก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ยนะคะ จากนั้นมาต่อกันที่ดินสอเขียนคิ้วค่ะเราใช้ดินสอเขียนคิ้วสีดำนะคะวาดโค้งของคิ้วก่อน วาดเริ่มตั้งแต่ข้างล่างนะคะแล้วก็วาดเส้นข้างบน ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ เมื่อเราได้โครงคิ้วแล้วเนี่ยเราก็จะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลเข้มนะคะลง จากนั้นใช้แป้งเกลี่ยๆนะคะให้สีเข้ากันนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้ว จากนั้นเราใช้มาสคาร่านะคะของมิสทีนนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะปัดปัด ปัดที่ขนตาแล้วก็ที่ขนคิ้วด้วยนะคะเพื่อเพิ่มมิติให้กับคิ้วด้วยค่ะ จากนั้นใช้ลิปสะสีเบอร์ยี่สิบสองนะคะทาที่ปากแล้วก็แก้มแล้วก็ตาด้วยค่ะเราใช้สามารถใช้สีเดียวกันได้เพื่อให้หน้าของเราเนี่ยเป็นไปในทางโทนเดียวกันนะคะ พอทาเสร็จแล้วให้ใช้มือนะคะเกลี่ยๆให้เข้ากับผิวปากของเรานะคะ จากนั้นใช้ลิปที่แต้มอยู่บนมือนะคะ ทาแก้มค่ะ เกลี่ยๆให้สีนัวๆนะคะ ออกมาจะได้ผิวเหมือนสีชมพูวิ้งวิ้ง หลังจากที่ทาแก้มเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปทาที่ตาด้วยนะคะ เพื่อให้โทนสีผิวของเราเข้ากันไปด้วยกันได้นะคะ เกลี่ยๆดูนะคะ ให้สีเข้าๆกัน ลิปแท่งเดียวเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งหน้าเลยนะคะ ทั้งปากแก้มแล้วก็ตาด้วย จากนั้นใช้ดินสอสีดำนะคะ วาดหางตานะคะ ให้เหมือนกรีดอายไลเนอร์แบบเบาๆนะคะ นี่